สวัสดีครับ งานแซนโฎนตา ปี 2568 นี้ เทศบาลตำบลเมืองขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ กำหนดจัดงานประเพณีแซนโฎนตา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ในวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 ตรงกันกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ งานของอำเภอขุขันธ์จะจัดเป็นเทศกาลใหญ่นาน 9 วัน ระหว่างวันที่ 15 ถึง 23 กันยายน 2568 ส่วนงานประเพณีแซนโฎนตาที่จังหวัดสุรินทร์จะจัดขึ้น ณ อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ปุม ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน ตากระจะ และพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ปุม ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระเจ้าเอกทัศ คราวที่ได้เข้าเฝ้า หลังจากร่วมกันค้นหาช้างเผือกที่แตกโรง และส่งกลับกรุงศรีอยุธยาได้ และได้รับบรรดาศักดิ์พระยาในภายหลัง ไงแซนโฎนตาประกอบด้วยสามคำคือ ไง ที่แปลว่าวัน แซน หมายถึงการเซ่นไหว้หรือการบวงสรวง และโดนตา ที่แปลว่า ตายาย ปู่ย่า แซนโฎนตาจึงเป็นวันไหว้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ และคนในครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้ว แซนโฎนตา ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี ในปี 2568 นี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 ที่อำเภอขุขันธ์มีคำขวัญว่า งานรำลึกพระยาไกรภักดี ประเพณีแซนโฎนตา บูชาหลักเมือง ลือเลื่องกล้วยแสนหวี จัด ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน ตากระจะ ภายในงานขอเชิญท่านเลือกซื้อจับจ่ายสินค้าจากโรงงาน พร้อมสวนสนุก การออกร้านของส่วนราชการ และกลุ่มเครือข่ายโอท็อปต่างๆ ในภาพมีรูปเจ้าเมืองเก้าท่าน ดังนี้ครับ 1. พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน ตากระจะ 2. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน เชียงขัน 3. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าวบุญจันทร์ 4. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าวทองด้วง 5. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าวใน 6. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าวนวล 7. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าวกิ่ง 8. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าววัง และ 9. พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ท้าวปัญญาขุขันธิน พุทธศักราช 2349 เมืองขุขันธ์ สุรินทร์ และเมืองสังขะ ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ไม่ขึ้นต่อพิมาย และนครราชสีมา จะให้ฟังเพลงโมแซนโฎนตา แปลไทย ขับร้องโดยยิ่งยง ยอดบัวงาม นักร้องชาวขุขันธ์ คำร้องทำนองโดย รุ่งเรือง ดาวสุรินทร์ เรียบเรียงโดย ป.อ้วน นครชัยศรีครับ
មកដឺម៉ែឪនាងអាងា មកឆ្លងបុណ្យរួមសែនដូនតា នៅក្នុងพรรษาនឹងស្រុកផ្ទះយើង កាច់ស្លឹកចេកស្លឹកដូង មកវេចអន្សមដាក់ឆ្នាំងដាំភ្លើង យកមិនទាសាច់ជ្រូកក្បាលជើង សែនវិញ្ញាណបรรพบุรุษไทยខ្មែរ ศรีสะเกษ สุรินทร์ เมืองบุรีรัมย์ មកសែនបុណ្យបិណ្ឌសព្វឆ្នាំ សងគុណឪពុកម្ដាយមែនទេ ទិញអាវទិញខោ ឈុតថ្មីឲ្យតាយាយឪម៉ែ ឲ្យធ្វើខ្លួនសម្បើមល្អថេ តង់ឪម៉ែទៅដល់តាយាយ មកវើយវិញ្ញាណម៉ែឪយាយតា
មកយើវិញ្ញាណម៉ែឪយាយតា មកហូបប្រសាទាំងអស់គ្នា
មកវើយវិeaណបងប្អូននៅឯណា
មកយើវិញ្ញាណបងប្អូននៅឯណា មកហូបប្រសាផងគ្នា
អញ្ជើញមកហូបប្រសា ឲ្យឆ្អែតពោះអ៊ីមសប្បាយ ស្រោចស្រាណាមសុំរួចហើយលាងដៃ ឲ្យមេត្តាឪយាយ ឲ្យប្រាក់ជិះរថថ្មី ជូនម៉ែឪយាយតាឡប់ស្រុក មកដឺរួមគ្នាហូបបាយ តង់ម៉ែតង់ឪតាយាយ អ៊ំប៉ៃបងប្អូនខ្យាប់មក រួចបុណ្យហើយគ្រឿនក្រែង ร้องเพลงកន្ទ្រឹមរំឈរ ឲ្យកូនចៅចម្រើនរុងរឿងសុខោ អាយុ វណ្ណោ សុខំ ពលំ។
មកវើយ វិញ្ញាណម៉ែឪយាយតា
មកយើ វិញ្ញាណម៉ែឪយាយតា មកហូបប្រសាទាំងអស់គ្នា
មកវើយ វិញ្ញាណបងប្អូននៅឯណា
មកយើ វិញ្ញាណបងប្អូននៅឯណា មកហូបប្រសាផងគ្នា
អញ្ជើញមកហូបប្រសា ឲ្យឆ្អែតពោះអ៊ីមសប្បាយ ស្រោចស្រាណាមសុំរួចហើយលាងដៃ ឲ្យមេត្តាឪយាយ ឲ្យប្រាក់ជិះរថថ្មី ជូនម៉ែឪយាយតាឡប់ស្រុក មកដើររួមគ្នាហូបបាយ តង់ម៉ែតង់ឪតាយាយ អ៊ំប៉ៃបងប្អូនខ្យាប់មក រួចបុណ្យហើយគ្រឿនក្រែង ร้องเพลงកន្ទ្រឹមរំឈរ ឲ្យកូនចៅចម្រើនរុងរឿងសុខោ អាយុ វណ្ណោ សុខំ ពលំ។